เชื่อมโยงทั่วไทย
ด้วยภารกิจของกรมทางหลวงชนบทที่มีปริมาณมากและด้วยจำนวนบุคลากรที่มีข้อจำกัดทำให้การดูแลงานในส่วนของกรมทางหลวงชนบทอาจจะไม่ครอบคลุมทั่วถึงทั่วประเทศกรมทางหลวงชนบทได้เล็งเห็นถึงปัญหาสำคัญนี้จึงได้มีการริเริ่มโครงการอาสาสมัครทางหลวงชนบทหรืออสทชโดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในสี่ภารกิจหลักได้แก่ หนึ่ง ด้านกำกับดูแลทางหลวงแจ้งข่าวสารการลุกล้ำเขต แจ้งข่าวสารการบรรทุกน้ำหนักเกินและร่วมปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบท สอง ด้านบำรุงรักษาทาง เป็นการแจ้งข่าวสารความชำรุดเสียหายของทางและอุปกรณ์จราจรพร้อมร่วมซ่อมบำรุงเบื้องต้น สาม ด้านความปลอดภัย เป็นการแจ้งข่าวสารอุบัติเหตุการจราจร ร่วมปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาจราจรตลอดจนถึงการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่น ภารกิจด้านที่สี่ก็คือด้านการประชาสัมพันธ์ เป็นสื่อกลางนำข่าวสารจากกรมทางหลวงชนบทถึงประชาชน และเชื่อมโยงข่าวสารจากประชาชนถึงกรมทางหลวงชนบท อาสาสมัครทางหลวงชนบทเป็นบุคลากรที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจของกรมทางหลวงชนบทสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาโครงข่ายบำรุงรักษาทางและอำนวยความปลอดภัยทำให้กรมทางหลวงชนบทมีเครือข่ายภาคประชาชนในการสอดส่องดูแลอย่างครอบคลุมทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ
สอบถามเพิ่มเติมหรือแจ้งเหตุได้ที่ สายด่วนทางหลวงชนบท หนึ่งหนึ่งสี่หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กรมทางหลวงชนบทมุ่งมั่นพัฒนาบริการสู่มาตรฐานความโปร่งใส ภาคภูมิใจในผลงาน